คือรออะไรวะ The Gaias อ่ะฮะ
เอเอเอ
อ้าวแล้วทำไมเขา
เอ
อ้าว ไอฟิกทำไมมันหัวโล้นอ่ะ
ฮะมึงก็หัวโล้นเพื่อน
ทำไม อ้าวไอ้สัส ทำไม
แต่มันมาให้เราอยาก
มาให้เราเก็บขยะไอ้น้องทำไมวะเก็บขยะทำไมวะ
ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
พวกกูแค่มานั่งทำพิธีเอง
กล้วย
ทำพิธีวันธนปตะไม่ใช่
รับโทรศัพท์
ใครโทรมาฮัลโหลครับ Is your regenerator running and server the phone โอเค Hang in the hall คือเหี้ยอะไรวะ
เล่นตลกเหรอเนี่ยเลย
Get a shovel
อ๋อมันให้ไป
Get a shovel at the port Get a shovel from the shed Dig grave
มันให้ไปหยิบ มันให้หยิบพวกเรา
โอ้โหต้องออกไปข้างนอก
ตามมา
วิ่งได้ป่าวะเกมนี้วิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
แสดงว่าเจอผีเดินอย่างเดียวใช่ไหมล่ะโอ้โหที่นี่หลุมศพคนตาย
ตามมาเนาะ
มันมีสองที่เดี๋ยวพี่ไปที่นั่น สีเหี้ยอะไรวะเฮ้ย
อ๋อ
UFO ไอ้น้อง
ท่าไหน
นั่นน่ะข้างบนอะไปแล้วนะ เกมเหี้ยไป UFO ให้มันมีถัง
เออกลัวมันไม่ใช่ เยอะ
มันได้ทำอะไรครับเนี่ย
ไปเลย
ขุดไปเลยน้อง
เอ้ย
มึงเชื่อไหมว่าเกม Battleground แม่งมาโคตรเยอะเลย
ตอนมันทำเลย
เนี่ยมันให้ขุดลองขุดแบบ
เล ย ขุดเลย ขุดเลย ให้ขุดไปถึงไหนวะเนี่ยไอสัตว์
เออ มันมีบางหลุมที่ไม่มีเนี่ย
อ่ะ อ้าว
กูอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
แม่เอาที่บอก
แม่งให้กูขุดทุกอันเลยว่างั้น ได้
บ้านเหรอ
มันเจอกู
อาจารย์นี่แหละ อันสุดท้ายเลย
เออส่องให้หน่อยเออส่องให้หน่อยส่องให้หน่อยเออส่องให้หน่อยหาย เออเจอแล้วเจอแล้ว
ไอ้ไหน ไปหยิบไม้ถูพื้น
เอ็ดอัมม็อบเอ้ยอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงศาลเจ้า ความแหลกอมหาศาลนี่มันคืออะไรกัน โอ้โห
หยิบไม้ถู
กูก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทำไมมันมีนี่วะทำไมมีคราบน้ำวะ
แต่
โอ้โหเป็นการถูพื้นที่ เหมือนกูดื่มน้ำอะ
อ๋ออ๋อเราโทรศัพท์เฮ้ย
ความแล้ว อะไรวะ
วัดต่อฟ้า ตัวอะไรวะ
ไม่เห็นมีเฮียเลย อ๋อตรงนั้น
วันนี้จะให้เอา
โต อะไรไว้น้องตัดภาพ
ก็จะให้เอาดอกไม้มาวาง
ว่าเรามีดอกไม้อะ
วาง วางเลย วาง
อ้าว หมดละ
ไปไปรับโทรศัพท์
มารับโทรศัพท์ เสียงเดินได้สมจริงจริง แม่งเกมแม่งมีแค่นี้แต่เสียงเดินสมจริงเฉยเลย Good evening, my name is Eden Adams. Will
สีเสื้อสียาดำ
get to smoke. Had big we gonna have to อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
แป๊บนะ ต่อไข่ก่อน
ไอ้นะ
ต่อไข่
อยากกินอะไรอะมาม่า
ไม่ไม่ เดี๋ยวเราโทรศัพท์
อ่ะ ใครมันสับคัดเอาอะ
อะไร ดับไฟอ๋อมันอยู่ข้างหลัง
อ่ะ power
หลังโบสถ์
วันหลังโบสถ์แสดงคุณต้องเจอเฮียสักอย่าง
ไม่เจอไม่เจอ
เนี่ยอันนี้คือเสียงจากเด็กวัด เปิดแล้วเพื่อน
เออ ตรวจสอบเสียงแปลกๆลองเจอ
เสียงเฮีย
เราไปตรวจสอบ เออเราไปตรวจสอบดู
เฮ้ย เสียงเฮียอะไรวะ
เอเลี่ยน
อ้าว
ได้ยินว่าเอเลี่ยน
ending ฉาก2 what the fuck
อ้าว
อ้าว
มึงไม่ได้ไปตรวจสอบเลย
where am I where am I
อ๋อมันไม่ให้ ตรวจสอบ อ้าวชิบหายแล้ว
อ้าว
เล่นคนเดียวเลย ชิบหายแล้ว
อะไรวะ แล้วทำไมกูเจอเอเลี่ยนวะเนี่ย
มึงไม่ควร เราไม่ควรไปตรวจสอบเลย เล่นใหม่ไหมล่ะ
ไอ้มันมีอ๋อ ending 2มี3ฉากจบไอสัตว์เออ
เนี่ยกูยังเล่นอยู่เลยเนี่ยมันยังให้ทำอื่นๆอยู่เลย
อ้าวแต่กูจบแล้วอ่ะกูจบ ending 2อ่ะ
อ่า
กูไปรับวิ
มันยังไม่จบ
ทยุอ่ะแล้วแม่งก็หายไปเลยอ่ะแม่งเจอเอเลี่ยนเฉยเลยกูโคตรงงอ่ะ
อ้าว มึงไม่ควรไปรับเลยกูก็โดนตอนนั้น เราไม่ควรไปรับเลย
อ๋อ ไหนว่าฉากมันมีกี่ฉากวะขอดูหน่อยดิ โอ้โห
เออเข้าใหม่เลย
ending 3ฉากจบไอสัตว์ โอ้โห Secret 1 Secret 2 Secret 3 Secret 4จะเลยเหรอมึง
อืม ได้เข้าที่เดิม ยังเล่นไม่จบ
<sighs> แล้วก็โค้ดได้2คนไหนอยู่ไหนวะไอฟิกอยู่ไหนวะ
ออมเลือก
ฟิกอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างนอกนั่นเอ้ยไข่ไข่ ที่ไข่
ไหน
ผู้หญิงเนี่ย
ไม่รู้
เชื่อออมเลือกจากไป
ไปเพื่อน เราทำฉากจบอีกหลายรอบเลย แม่งเราใส่เกมนี้ไม่ชอบให้วนลูปฉากจบ มาฟิกมานั่งมา ชอบให้วนลูปฉากจบว่างั้น แล้วกูจัดให้ อ้าวหายไปเลยเว้ยเฮ้ย กูว่าแล้วฟิกหลุดออกจากสาย เอือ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  หลุดออกจากสายไอ้น้อง
ใช่แม่งชอบหลุดเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
อันนี้จาก